ปัญญาขอพูดให้มีปัญญาสองลักษณะเป็นปัญญาเกิดจากความคิด โยนิโส กับปัญญาเกิดจากตัวจิตมันได้เห็นแล้วมันยอมรับแล้วมันคลายตัวออกด้วยตัวของมัน ปัญญาในแบบที่หนึ่งเป็นปัญญาที่พวกเราต้องอาศัยเฉยๆแต่เราต้องเข้าใจมันนะ ไอ้ตรงนี้ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ที่แตกฉานมาสอนซึ่งพระอาจารย์บอกพวกเราชัดเจนในเทปทุกเทปและพระอาจารย์ ให้ความรู้พวกเรามาก ความรู้ที่พวกเราฟังทุกวันแล้วพวกเราเข้าใจไปเรื่อยนี่แหละ ความรู้นี่แรกๆมันอาศัยความจำก่อนเพราะพวกเราคุ้นชินกับการคิดแล้วก็จำ แรกๆมันจะอาศัยความคิดความจำก่อน พอมันเข้าใจต่อไปเข้าใจไปต่อไปทีนี้มันจะเริ่มลงสู่จิตละ มันจะค่อยๆเข้าใจแล้วก็ปิ้งโอ้ แล้วน้ำตาไหล เอ๊ะน้ำตาไหลเนี่ยมันพวกเราสร้างน้ำตาไหลไม่ได้นะ อย่าไปบีบน้ำตาไหลนะ ถ้ามันเริ่มเข้าใจจริงๆเป็นตัวปัญญาที่ลงสู่จิตนะมันจะเกิดอาการเรียกว่าสะเทือนโลกธาตุ อาการที่ตัวจิตมันได้องค์ความรู้แล้วมันคลายตัวออก คลายตัวออกนิดนึงจะเกิดอาการที่เรียกว่าสะเทือนขึ้นมา อาจจะเป็นน้ำตาไหลแต่มันจะเกิดความปิ้งโอ้แล้วก็น้ำตาไหลนะ เกิดอาการที่มันเข้าใจแล้วมันน้ำตาไหลไม่พอ มันมีความเบาด้วยนี่คือปัญญาแท้นะ มันจะมีความเบาควบคู่กับอาการที่มันเกิดน้ำตาไหลเป็นต้น และมันจะต้องเข้าใจด้วย แต่มันจะเป็นความเข้าใจที่เรียกว่าเป็นความเบาอ่ะ มันไม่มีภาษาความเข้าใจนะ ความเข้าใจที่เป็นตัวปัญญาแท้ที่เป็นตัวจิตเข้าใจนะเป็นตัวปัญญาตัวจิตนะ มันจะไม่มีภาษาพูดว่าเข้าใจ แต่มันจะเป็นภาษาที่แสดงออกมาเป็นความเบาความโล่ง แล้วสะเทือนเป็นลักษณะแห่งน้ำตาไหล แต่อย่าไปยึดน้ำตาไหลเป็นหลักนะ มันจะต้องมีความเบาความโล่งตัวนี้เป็นตัวสำคัญเป็นตัวบ่งบอกถึงตัวปัญญาแห่งจิต แต่ปัญญาแห่งกายเนี่ย ที่พวกเราอาศัยสมองจดจับเนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจ อันนี้สังเกตดีๆ พอเราฟังบ่อยๆมันจะเกิดความเข้าใจเข้าใจแล้วเราบอกว่าเราเข้าใจ นั่นแหละเป็นความคิดอยู่เป็นการปรุงแต่งที่อาศัยความคิดความเข้าใจอยู่ แต่ถ้าความเข้าถึงใจ ที่เรียกว่าปัญญา ลงสู่จิตแท้ๆตัวจิตมันเกิดปัญญาจริงๆจิตมันจะคลายตัวออกตรงนี้สังเกตนะจิตมันจะคลายออกแล้วมันจะเบา มันจะเห็นชัดๆคือมันเบาทำไมถึงเบา เหมือนกับว่าเรากำลังเกาะอะไรบางอย่างอยู่100 กิโล เกาะ การปรุงแต่งนั่นแหละความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เนี่ยเราเกาะมันอยู่100กิโล มันมีความรู้สึกว่ามีเราอยู่เต็มๆนะ แต่ฟังธรรมะฟังไปฟังมาแรกๆก็เข้าใจอยู่แหละเข้าใจเข้าใจแต่มันยังไม่มีอาการอะไร เข้าใจไปเรื่อยจนวันหนึ่งมันมีความรู้สึกว่ามันเบา มันเบา แล้วมันรู้สึกว่ามันน้ำตาไหลด้วย มันเบามันโล่งแปลกๆนี่คือลักษณะที่จิตมันคลายตัวออกจากการยึด มันคลายตัวออก 10% มันจะเบา คลายออกไปถึง 25% มันจะเรียกลักษณะที่เรียกว่ามันเบามันโพร่งด้วย 25% คือขั้นหนึ่ง มันจะเบามันโล่งด้วยแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันหลุด มันเคลียร์ทุกอย่างที่ตัวเองยังติดอยู่มันเคลียร์เลย นี่คือ 25% มันเคลียร์ว่ารูปทั้งหลายเนี่ย เราคิดเองหรือเนี่ยทุกอย่างเราคิดหมดเลยแล้วน้ำตาไหลแล้วมันเกิดความเบาความโล่งขึ้นมาภายใน นี่คือปัญญาที่เกิดจากตัวจิต จิตมันพูดไม่ได้แต่มันแสดงอาการได้ก็คือเวลามันคลายตัวออกจากการยึดมันยึด100กิโลเนี่ย มันขาดไปเหลือยึดแค่75กิโล มันหายไป25กิโลที่มันยึด เข้าใจไหม มันจะเบา มันจะเบามันคลายตัวออกมันเบา เสียไปทั้ง25กิโลไม่เบาได้ไงมันเบาขึ้นมาเลยโล่งเลย แล้วมันเกิดอาการสะเทือนขึ้นมาผ่านทางร่างกายเรียกว่าสะเทือนโลกธาตุเนี่ยมันสะเทือนผ่านทางกายออกมา เป็นรัศมีองค์ความรู้ที่มันสว่างจ้าออกมา เกิดอาการที่ร่างกายสว่างวับขึ้นมาก็ดีหรือเกิดน้ำตาไหลก็ดีหรือเกิดความรู้สึกว่า มันเย็นวาบขึ้นมาก็ดี ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นคือมันต้องเบามันต้องโล่ง แล้วมันจะเข้าใจไอ้ความเข้าใจจะมาด้วย เคลียร์นะ แต่ ปัญญาที่เป็นความคิดนั้นที่เป็นสมองนั้นเนี่ย มันเป็นปัญญาที่เรียกว่าเป็นความเข้าใจที่เราฟังแล้วเข้าใจ ฟังแล้วเข้าใจอาศัยความจำอาศัยความคิดตรรกะประมวลผลว่าเข้าใจ ไอ้ตัวนี้มันจึงเป็นอาการเพื่อจะได้ไอ้ความเข้าใจตัวปัญญาที่ อาศัยสมองนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันทำให้พวกเราไม่สงสัย มันเริ่มไม่สงสัยนั่นแหละ เข้าใจนะมันจะเริ่มไม่สงสัยไปเรื่อยไม่สงสัยไปเรื่อยนะ นี่คือลักษณะปัญญาที่อาศัยสมองอยู่ แต่ตัวจิตปัญญาที่เป็นจิตมันไม่ใช่แบบนั้น ปัญญาที่เป็นจิตคือมันหลุดออกมันคลายตัวออกจากการยึดเข้าใจนะ จากที่มันยึด100เส้นเนี่ย มันขาดไป25เส้นมันเหลือเส้นที่ยึดอยู่ทั้งหมดอีก75เส้นเองเข้าใจแบบนี้ไหม มันเบาแล้วทีนี้นึกออกไหม ถ้ามันคลายออกไปอีก มันเข้าใจไปเรื่อยนะ จนมันคลายออกของมันเองมันรู้สึกว่ามันเบามันโล่งกว่าเดิมอีกมันหลุดออกไปแล้วเส้นทั้งหมดมันขาดออกไปอีก25เส้นมันเหลือเส้นอยู่ที่ก่อยึดอยู่แค่50เส้นเอง ยังเป็นกระแสที่มันยึดอีก50เส้นนะยังไม่ขาดหมดนะเข้าใจไหมมันคลายออกอย่างนี้นี่คือตัวองค์ปัญญาแห่งจิตจิตมันจะคลายเอง เข้าใจนะ ส่วนปัญญาอันเป็นความคิดนั้นมันจะเข้าใจมากๆด้วย มันจะเข้าใจมากๆควบคู่กัน ไอ้ตัวโลกสมมุติมันก็จะเข้าใจมากๆส่วนตัววิมุตติมันจะคลายตัวออกนั่นเองนะ อาการมันก็จะเบาโล่งขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอกทีนี้มันคลายตัวออกอีก ยิ่งเข้าใจมากเท่าไหร่เข้าใจชนิดที่ว่าเราเข้าใจหมดแล้วอ่ะแต่รู้ไหมจิตมันคลายตัวออก 75% ละ เหลือเส้นอยู่ทั้งหมดอีก25เส้น อาการมันจะเป็นแบบไหนอาการมันเป็นลักษณะที่เรียกว่า มันจะเกิดการรู้ตลอดเวลา เข้าใจไหมยิ่งมันคลายออกได้มากเท่าไหร่นะมันจะรู้ได้ตลอดเวลาเลย เข้าใจนะแต่ถ้ามันยังก่อ 100% เนี่ยมันจะไม่รู้มันจะไปกับทุกความคิดเลย ถ้ามันคลายออก 25% มันจะเริ่มรู้ 25% อีก 75% จะไม่ค่อยรู้จะรู้ไม่ทัน ถ้ามันคลายออกมาได้ 50% มันจะเริ่มรู้แบบง่ายๆขึ้นแต่มันยังพยายามอยู่นิดนึงแต่มันจะรู้แบบง่ายๆขึ้นมันรู้ง่ายมากเลยมันเห็นความคิดนึกอารมณ์เนี่ยโคตรง่ายเลย เข้าใจนะแต่พอมันคลายตัวออกนี่คือตัวปัญญาแท้นะถ้ามันคลายตัวออกถึง 75% เนี่ยไอ้ตัวรู้จะรู้ตลอดเวลา จับหลักตรงนี้ดีนะมันจะรู้ตลอดเวลามันเห็นความคิดนึกอารมณ์เห็นโคตรง่ายแล้วมันเห็นง่ายๆโดยที่ไม่ต้องตั้งใจรู้แล้วนะมันเห็นของมันเองตลอดเลยเข้าใจนะนี่คือคลายมา 75 แล้วนะ เหลือเส้นอยู่25เส้นที่ยังเกาะอยู่ ทีนี้มันรู้ตลอดเวลายิ่ง เห็นตลอดเวลายิ่งฟังธรรมด้วยยิ่งเข้าใจมันยิ่งขาดออกทีละเส้นนี่นะ เหลือ24เส้น20เส้น10เส้นคลายออกเรื่อยๆไอ้ขั้นนี้มันไม่หลับไม่นอนแล้วมันรู้ตลอดเลยหลับอยู่ก็เห็น ยิ่งคลายออก 100% นี่โอ้โหอันนี้เรียกว่ามหาสติโคตรมหาสติเลยโอ้ยมันเป็นตั้งแต่75แล้วมหาสติ มหาสติมหาปัญญาเกิดขึ้นตั้งแต่75แล้วนะ 75% น่ะ นั่นแหละมันเป็นเรียบร้อยมันปั่นเป็นมหาสติมหาปัญญาแล้วยิ่งเข้าใจไปเรื่อยคลายออกเหลือ1เส้น จนขาดปึ้ง พอขาดปึ้งเนี่ยมหาสติมหาปัญญามันเตะทิ้งหมดอะบอกให้ สติก็เตะทิ้งปัญญาก็เตะทิ้งทุกอย่างมันทิ้งหมดมันเหลือแต่ความบริสุทธิ์เพียวๆแล้วมันกลืนไปทั้งจักรวาลธาตุนี่คือตัวปัญญาที่บริบูรณ์จิตมันมีปัญญามันไม่อาศัยหรอกสติปัญญาปัญเยอมันไม่เอาอะไรทั้งสิ้นน่ะ มันมีแต่ความเพียวความบริสุทธิ์ที่มันตัวมันนี่แหละคือตัวปัญญาด้วยตัวของมันอ่ะนึกออกไหม <laughs> นี่คือปัญญาแท้ ส่วน สมมุติก็คือ ความเข้าใจแห่งสมองเนี่ยเรียกว่าปัญญาแห่งการอาศัย ความคิดปรุงแต่งเนี่ยปัญญาเกิดจากสมองเนี่ยตัวนี้มันจะเกิดความรู้ มันจะเกิดความรู้ความเข้าใจถึงกระบวนการทั้งหมดนี้แล้วมันจะประมวลผลเพื่อจะได้รวบรวมข้อมูลว่าจะไปสอนคนอื่นต่อ เข้าใจนะ มันจะต้องควบคู่กัน แต่ปัญญาในสมมุติเนี่ยในสมองเนี่ย ส่วนมากพวกเราไม่มีหรอก มันแทบไม่มีเลย มันมีก็แต่อาการนี่แหละที่มันหลุดหลุดแล้วก็คลายโล่งเลย แต่ปัญญาที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้อยมากแทบพวกเราแทบไม่สามารถเข้าใจมันได้เลย ว่าทำไมถึงโพล่งก็ไม่รู้เหมือนกัน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านโพล่งในธรรมท่านไม่รู้หรอกว่าท่านโพล่งได้ไงท่านไม่สามารถเรียบเรียงที่มาที่ไปแล้วแตกดีเทลออกได้แบบละเอียดละออ ท่านจะรู้แค่บางอย่างแล้วก็เปรียบเทียบอุปมาอุปไมยกับครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นแล้วก็เทียบกับตำราเทียบเทียบเทียบจนท่านเข้าใจอ๋อท่านเป็นแบบนี้เพราะอย่างนี้ท่านจะมาเข้าใจในภายหลัง ซึ่งอาศัยการเทียบเคียงนะ แต่สำหรับผู้ที่แตกฉานเนี่ยไม่เทียบเคียงนะบอกให้นะไม่มีเทียบเคียงท่านจะรู้ทุกสรรพสิ่งเลย รู้ถึงขั้นตอนการบรรลุทุกอย่างรู้หมดละเอียดยิบด้วย รู้ด้วยตัวเองด้วยบอกให้นี่คือผู้ที่แตกฉานเกิดมาเพื่อจะมาลื้อสัตว์จะรู้ได้เองหมดเลย องค์ปัญญาแห่งความคิดแห่งสมองเนี่ยก็บริบูรณ์องค์ปัญญาแห่งตัวจิตก็บริบูรณ์บริบูรณ์ไปหมดมันรู้ถึงกันไปหมดเป็นหนึ่งเดียวกันไปหมดเลย นี่คือความบริบูรณ์สมบูรณ์นะที่เรียกว่า เนี่ยความแตกฉานเพราะงั้นปัญญาสองลักษณะนี้เคลียร์นะ ปัญญา ที่มีความหมาย อะไรก็ตามที่มีความหมายเป็นสังขารทั้งสิ้นแต่เป็นสังขารที่ละเอียดมากๆเข้าใจนะ ตัวจิตซึ่งเป็นธาตุบริสุทธิ์นี้มันไม่มีภาษาและมันไม่มีความหมาย แต่มันคือ ธาตุ ที่มีองค์ความรู้ด้วยตัวของมัน และมันส่งข้อมูลมาอธิบายมาสอน แปลสภาพเป็นสังขาร ให้รูปและนามเนี่ยสามารถอธิบายสื่อสารได้ มีพุทธะผู้แตกฉานเป็นต้น ท่านจึงสามารถอธิบายสิ่งที่อธิบายไม่ได้นั้นให้มาเป็นภาษาได้ นี่คือเรื่องที่ว่าแตกฉานซึ่งความรู้นั้นจะต้องถูกผลิตออกมาจากธาตุบริสุทธิ์ เพื่อจะสื่อสารผ่านทางนามธาตุผ่านทางความคิด ผ่านกระบวนการแห่งความรู้ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงสื่อสารบอกโลก จำไว้นะความรู้จะละเอียดไปยังไงก็ตามนะ ถ้ามีความหมาย นั่นคือสังขารทั้งสิ้น เดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่พวกเราจับประเด็นให้ดีพระอาจารย์รู้สึกว่าพวกเราจะหลงประเด็นละ พวกเราเข้าใจธรรมชาติก่อน พระอาจารย์พูดชัดมากแต่พวกเราไม่เข้าใจกันและพระอาจารย์รู้ด้วยว่าพวกเราเนี่ยสร้างคำถามมาพวกเรากำลังมึนตึ๊บหลงประเด็นอยู่ตอนนี้เอาใหม่นะ พระอาจารย์พูดชัดแล้วนะ ตอนที่จิตมันคลายตัวออกคลายตัวออกด้วยความที่มันเข้าใจไปเรื่อยของมันอ่ะมันจะคลายของมันเองมันคลายคลายคลายจนมันหลุดพวกออกไปเนี่ย ขั้นที่มันตั้งแต่ 75% เป็นต้นไปเนี่ยมันไม่มีเราไปยุ่งแล้วนะ อาจารย์พูดชัดแล้วนะตั้งแต่ 75% เนี่ย 75% คือขั้นที่มันเรียกว่ามหาสติมหาปัญญา มันไม่มีเราไปยุ่ง ให้ตรงนี้เข้าใจไหมเป็นเรื่องจิตกับอาการจิตล้วนๆไม่มีเราเหลืออยู่เลยตรงเนี้ย เข้าใจตรงนี้ไหม ขั้น 75 นี่จึงเป็นขั้นที่เรียกว่าไปเกิดในสุทธาวาสและจิตมันจะปั่นเองจนจบเองได้ด้วยตัวของมัน เข้าใจขั้นนี้นะ จนถึงร้อยยิ่งร้อยยิ่งหมดสิทธิ์เลยเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมันหรอกมันเป็นเองจิตมันจะคลายเพราะมันเป็นธาตุชีวิตมันจะหลุดเองคลายเองชีวิตมันจัดการของมันเอง มันไม่มีเราแล้วนะมันไม่มีเราตั้งแต่แรกก็ด้วยแต่เราได้ไปถือครองก็เป็นเราอยู่นั่นแหละ จับประเด็นให้ดีนะตั้งแต่ 75% เป็นต้นไปมันไม่มีเราเพราะนั้น การปรุงแต่งแบบธรรมชาติแบบนี้เพื่อทำความเข้าใจด้วยตัวของมันเนี่ยอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะ ไม่ใช่สังขารที่เป็นสมมุติที่เราอาศัยกันอยู่นะไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งแล้วนะแต่มันเป็นตัวจิตเอง มันประมวลผลทำความเข้าใจได้ด้วยตัวของมันแล้วมันคลายเองหลุดเอง ตรงนี้พวกเรายุ่งไม่ได้ไม่เกี่ยวอย่าเอาอะไรไปยุ่งอย่าเอาตำราอย่าเอาหลักการไปเกี่ยวไม่ได้ ไม่งั้นพวกเราจะมืดบอดด้วยอย่ายุ่ง พระอาจารย์เตือนว่าอย่ายุ่ง เป็นขั้นของธรรมชาติมันปล่อยมันคลายด้วยธรรมชาติของมัน ถ้าพวกเราเอาหลักตำรามาเทียบมาเคียงมา เอาหลักต่างๆมา เทียบเมื่อไหร่ มืดบอดบอกให้ แล้วพวกเราจะจำความรู้ที่เราคิดกันเราเองนั้น แล้วมันทำให้เรามืดบอดไปอีกเลย อาจารย์อธิบายได้นะตรงเนี้ยแต่อาจารย์จะไม่อธิบายอาจารย์เตือนพอ อย่ายุ่งกับธรรมชาติธรรมชาติเขาทำงานของเขางดงามแล้ว ถ้าถึงแล้วจะรู้เอง มันจะรู้เลยแล้วก็เคารพในความบริสุทธิ์นี้ด้วย แต่ถ้าพวกเราเอาสมมุติไปเทียบกับวิมุตติเมื่อไหร่แล้วสำคัญว่าสมมุติถูกต้อง ฉันรู้จักวิมุตติแล้วปัดโธ่สมมุติจะไปเข้าใจวิมุตติได้ไงเล่า วิมุตติเขาสร้างสมมุติ สมมุติเข้าใจวิมุตติไม่ได้ตรงนี้อย่าหลงประเด็นนะใครที่ชอบเอาสมมุติไปเทียบกับวิมุตติแล้วสำคัญว่าสมมุติที่ตัวเองเข้าใจมาถูกเนี่ย มืดบอดทันทีนะจักษุญาณแล้วไปสอนคนอื่นว่ายิ่งไปกันใหญ่นะจักษุญาณยิ่งไปกันใหญ่เลย แล้วคนฟังที่เหลือที่ได้รับความรู้จากเรายิ่งมืดบอดตามไปอีกเพราะงั้นอันนี้พระอาจารย์ถึงต้องระมัดระวังว่าพวกเราพลาดแล้วตรงเนี้ย คำถามพวกเราใครบางคนที่คิดต่อไประวังให้มากนะ ไม่เอาเลิกเอาเป็นว่าขั้นตั้งแต่ก่อนจะถึง75เนี่ยเป็นขั้นแห่งการปรุงแต่งที่มันจะปรุงแต่งแบบละเอียดละเอียดให้จิตได้รู้ ตัวรู้จะเห็นตัวคิด ฟังให้ดีนะตัวรู้จะเห็นตัวคิดขั้นตั้งแต่ขั้นที่ 1% ไปถึง 75เนี่ย เป็นขั้นที่ตัวรู้จะเห็นตัวคิดตัวรู้ก็เป็นการปรุงแต่งตัวคิดก็เป็นการปรุงแต่งเข้าใจนะเป็นอาการจิตทั้งคู่นะ มันจะเห็นแล้วมันจะเกิดการเข้าใจอาการปรุงแต่งว่าอาการปรุงแต่งไม่ใช่เราอันดับแรกมันจะเห็นแบบนี้ก่อน จนมันเห็นว่าอาการปรุงแต่งนี้สร้างรูปธาตุทั้งหมดขึ้นมาเพราะอาการปรุงแต่งนี้นี่คือ25จนมันเห็นต่อไปเรื่อยๆจนมันเห็นว่าอาการปรุงแต่งนี้มันให้ค่านามธาตุด้วยตัวของมันเองด้วย นี่คือ50จนมันเห็นต่อไปอีกว่า ไอ้อาการปรุงแต่งนี้ มันไม่ได้มีตัวตนตัวนี้มันเริ่มคลายมากแล้ว มันเริ่มเห็นว่าไอ้การปรุงแต่งนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของมันจะเริ่มเข้าสู่ตัวอนัตตาแบบสมบูรณ์ แต่มันจะมีไอ้ตัวรู้ด้วยกับไอ้ตัวคิดตัวเนี้ยมันกำลังทำงานอยู่นะ ขั้นนี้เป็นขั้น75แล้วนะมันทำงานเองนะ หลังจากนี้ไปไม่เกี่ยวแล้วหลังจากนี้เป็นเรื่องของจิตล้วนๆมันจะเห็นไอ้สองตัวนี้ทำงานแล้ว ไม่มีตัวรู้ไปรู้แล้วนะทีเนี้ย มันจะมีแต่ธาตุบริสุทธิ์มันเป็นเองนะ แยกให้ดีนะถ้าใครยังไม่บริบูรณ์ ไม่แตกฉานเนี่ยเข้าใจไม่ได้นะขั้นเนี้ย เพราะงั้นแยกให้ดีเอาเป็นว่าตั้งแต่1ถึง75พระอาจารย์ให้คำตอบพวกเราว่ามันเป็นอาการปรุงแต่งเพื่อจะได้คลายตัวออกเข้าใจนะจนมันคลายตัวออกจนเหลือแต่ตัวรู้นั่นเองเข้าใจนะ แต่ขั้นตั้งแต่การปล่อยตัวรู้ไปถึงจบเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องของจิตล้วนๆเข้าใจนะ